สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพลอยในเกม Minecraft นะคะ วันนี้ก็คือวันนี้เรามาเล่นเอาชีวิตรอด คือตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ยังไม่มีของอะไรเลยดูได้เลยนะ ว่าในกล่องไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็ก่อนแรกเราเพิ่งเข้ามาจะไปไหนได้ ก็ต้องตัดไม้สิคะรออะไร โอเค อันนี้ตัดไม้ ตัดไปเรื่อยๆนะอันนี้ เราเล่น Minecraft มาหลายครั้งแล้วก็จะรู้อะไรหน่อย เยอะหน่อย โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ โอเค ตัดไม้เรียบร้อยแล้ว ตัดอีกเลยนะ ก็ตัดเยอะๆเลยนะ ไม้ เพราะเราใช้ไม้ในการดำรงชีวิตเยอะมาก ก็หินด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะทำ เอ่อ พวกหินพวกใดได้ก็ต้องมีไม้ก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ขุดไม้ไปก่อนนะคะ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาต่อเลย โอเคค่ะ โอเค ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะคลิปนี้ ก็ไม่เยอะหรอก ตัดไปทีละหย่อมพอก่อน เอาประมาณยี่สิบไม้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เรายังไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากค่ะ ก็เอาแค่ดำรงชีวิตอยู่ได้ก่อน เอาเหลือไว้สักยี่สิบก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็วาง วาง โอเค เดี๋ยวเราทำที่ตัดไม้แล้วก็ทำที่ตัด เอ้ย ที่ขุด เอ่อ เอาที่ขุดหินด้วยนะ แล้วก็ขวานเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราตัดไม้เยอะๆเลย แล้วก็ไปฆ่าพวกสัตว์ด้วย ตอนนี้เราต้องหาแกะด้วยนะ เพราะว่าเราจะเอาขนของมันเนี่ยมาทำเป็นที่นอน ซึ่งเรายังไม่มีที่นอนเลย แล้วถ้ามืดขึ้นมาล่ะ ก็อันนี้เราจะต้องไปที่ที่มันแบบว่ามีแกะ อุ๊ยอุ๊ยนั่นนั่นพูดมา พูดถึงแล้วก็มาเลย เจ้าพวกนี้ อุ้ย อ้าว อ๋อได้ขน คิดว่าไม่ได้ขน <laughs> คิดว่าไม่ได้ขนมันมา ในป่าแบบนี้นะคะ ก็มักจะมีเป็นแบบว่าแกะหรืออะไรเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นป่าแล้งๆอ่ะ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะมีก็หายากอยู่ ลองหาอาหารดำรงชีวิตด้วย ตอนนี้เราก็เจอหมูค่ะ แต่ว่าเนื้อหมูเนี่ย มันบางตัวมันก็ได้บางตัวมันก็ไม่ได้ เราไม่แน่ไม่นอนเราฆ่าวัวดีกว่า ไปไหนแล้วอะ วัวมันเร็วมากนะบอกเลย ต้องดักต้องดัก ดักหน้า เอื้อ โอ้โห ตายเลย ได้ไหม ไม่ได้เนื้อ ล่อเราฆ่าแกะไม่ดีหรอ แกะได้เนื้อด้วย แกะ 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 เอาใหม่สิ รอบนี้จะได้เนื้อไหม อุ้ยรอบนี้ได้เนื้อนะ โอเค เราไปหาแกะกันต่อเลย เดี๋ยวมืดก่อนนะ แกะอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะเน้น เอ่อ ตัดไม้ขาวก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ เอ่อ อุ้ย แกะ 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 เพราะว่าเราจะสร้างบ้านเป็นแบบว่า <laughs> อะไรขาวๆ ก็ จะเอาไม้ขาวมาก่อน โอ้ย ได้เนื้อ เอ้ย ไม่ใช่ ได้ขนแกะสองอันแล้วนะคะ ขนแกะเนี่ย สีต่างกันก็มาทำที่นอนได้นะคะ ไม่ต้องห่วง สีต่างกันก็ทำได้เหมือนกัน ได้ของวะ โอเค เดี๋ยวเราทำที่นอนก่อนเลยนะคะ จะได้ ปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้พอไม่แน่ใจว่า โอเค เปิดโหมด hardcore ไว้แล้ว คือบางคนเนี่ย มาเล่น Minecraft คือเหมือนพลอยตอนแรกเลย มาเล่น Minecraft แล้วตอนมืดแล้วไม่มีซอมบี้ แสดงว่าเขาปิดโหมด hardcore ไว้แบบนี้ เราต้องเปิดโหมด hardcore ไว้แบบนี้นะคะ ก็คือเปิดโหมดปกติจะได้แบบว่า เออเหมือนกับคนคนอื่นๆเขาหน่อยว่าเล่นเรา ถูกกฎกติกาไม่มีการโกงกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ โอเค เราตัดไม้ต่อเลยนะ ก็ขวานเราก็จะพังแล้วด้วย จะตัดไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาเหมืองกันก่อน อ้ายเกือบตกเกือบตกเกือบตก เหมืองนี่คือถ้ำนะ ก็ถ้าเป็นภาษา Minecraft หรือว่าในเกม Minecraft เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเหมือง แต่บางคนก็ถ้าเรียกไม่เป็นหรือว่าไม่รู้ก็จะเรียกกันว่าถ้ำเนาะ ก็ตอนแรกพลอยก็เรียกถ้ำเพราะว่าไม่รู้ แต่พอศึกษาการเล่นไปมา อะไรประมาณนี้ก็จะรู้ขึ้นมาก ก็จะรู้ขึ้นมาเยอะๆ ก็น้ำหวานมานั่งดูเราเล่นแล้วนะ หวานทักทายหน่อย
ไม่เอาค่ะจะอ้วก
อ้าวอะไรวะ อืม โอเค เดี๋ยวเราขุดหินกันก่อนนะคะ เพื่อจะไปทำเตาถ่านเพื่อจะมา เขาเรียกว่าอะไร ทำเตาถ่านเพื่อจะมาเผาพวกเนื้อนะคะ จะได้กินได้แบบว่าอร่อยแล้วก็ได้เยอะด้วยเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีถ่านเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันที่จริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ถ่านก็ได้นะคะ เราไป เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เราเอาไม้เนี่ยมาเผา แค่นี้ก็ได้เป็นโคแล้ว เออไม้เป็นมาเผานะคะ ก็จะได้เป็นถ่าน เผากับอะไรก็ได้นะ ก็จะได้เป็นถ่าน เดี๋ยวเรามาครับที่เผากันก่อนเลยดีกว่า ก็เอาโต๊ะเผาเนี่ยแหละ นะคะ แล้วก็ เอา ไม้ โอเค ที่เหลือเก็บไว้ก่อนเนาะ อุ๊ย อาหารลดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งอยู่ก่อนนะคะ เอาไว้ดำรงชีวิตก่อน เดี๋ยวเราตั้งอยู่ตรงที่มีต้นไม้นิดนึง เพราะว่า ต้นไม้จะได้บังพวกเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องหาอาหารก่อน ซึ่ง เราเจอไก่ ไก่นี่ตีทีเดียวก็ตายแล้วนะ แต่ต้องตีด้วยขวานถึงจะตีทีเดียวแล้วตาย ตีด้วยอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องมีเลเวลที่เยอะ เดี๋ยวเราตั้งบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อจะ ดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็ ที่นอนอยู่นี่นะ อุ้ย ไม่ต้องขุดหลุมนะ พลอยไม่ชอบขุดหลุม หวานบอกให้ขุดหลุม แต่พลอยไม่ชอบขุดหลุม มันแบบคือพลอยไม่ชอบเศษดินเท่าไหร่ อันนี้ไป
เอ็มใส่ก่อนนะเดี๋ยว
แล้วก็เอาอันนี้มาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเผาเอ่อเนื้อกันก่อนนะคะ ก่อนแรกก็ เอาเนื้อมาเผาก็เผากับไม้ก็ได้ ตอนนี้เรายังไม่มี โคไม่มีอะไรก็ เผาอาหารมากินก่อนนะคะ โอเค ในป่าแบบนี้นี่มีสุนัขด้วยนะคะ มีหมานั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน มันจะอยู่แถวๆในป่าลึกนะคะ อะไรนะ
ไม่วางไม้มาสร้างบ้านเหรอ
เดี๋ยวค่อยสร้าง
ทำไม ต้องหา
โอเค
แรงตะปูตรงคำใครมาต้มอีกเนี่ย
เดี๋ยวเรายังไม่ต้ม เอ้ย เรายังไม่ไอ้นี่มาแล้วกัน เพราะว่ารู้สึก เหมือนกับ มันจะ เออเพลิงมันจะหมดเนาะ หรือว่าจะเอาไปเลย เอาไปเลยก็ได้ อุ้ยเพลิงเราจะหมดแล้วว่าทำไงดีอะ จะพอไหมอะ โอเค เสร็จแล้ว ก็ทุบทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ หรือว่าเราจะอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราดำรงชีวิตอยู่ตรงนี้ก่อน
ต่อแล้ว
ละกันวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำกล่องกันนิดนึงเพื่อจะเอาไว้เก็บของอ่ะ เก็บของเอาไว้ก่อนนะคะ เวลาอยู่ตรงนี้จะได้แบบว่า โอเค แบบนี้ก็เก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บพวก พวกนี้ไปก่อน
นี่ไงครบแล้ว แล้วเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวพอจะไปขุดพวกหาพวกหินพวกอะไรเตรียมอาหารไว้สองอัน
มันมีแล้วเหรอ
อุ๊ย จะมืดแล้วอะเรานอนแล้วกัน
แล้วเนี่ย
นอนไหมเอ่ย อ้าว ยังนอนไม่ได้ยังไม่มืดพอเนาะก็กดไปเรื่อยๆเลย อุ๊ย นอนแล้ว ก็ถ้าจะตื่นเลยก็กดตรงนี้นะ ก็เราตื่นแล้ว ช้าพอดีเลย ปึ๊บ เดินทางต่อนะคะ อุ้ย ของเราล่ะ โอเค โอเคนะคะ ก็
หวานแล้วขอโทรศัพท์พ่อเล่นหน่อย
เออ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะคะ ก็จะเอาไม้ ตัดไม้พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแบบว่ามัน อันนี้ถ้าเป็นไม้นี้มันจะดำนิดนึง แล้วแต่ แล้วแต่เลย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ยังมึงก็ไม่อาบ
โอเค
มึงไม่ก็
เสร็จแล้วก็
มึงก็เดินออกไป
เอาเป็น
ไปได้ยิน
เดี๋ยวเรา
ไม่
รอก่อน อันนี้เนี่ยเราขุดไว้ได้นะ เพราะอันนี้มันเป็นแบบว่า พวก เอ่อ เราสามารถเอาไปเผาเพื่อจะไปทำเป็นกระจกได้เหมือนกัน แล้วแต่ จะเอากระจกจะเอาอะไรก็ทุบตรงนี้ไป อันนี้เราเผื่อไว้เดี๋ยวเผื่อจะทำกระจกก็ไปเผานะคะ โอเค ก็คือเสียงดังเพราะว่าน้องเราแง่นะ ชื่อหวานมันแง่ หวานคือหวานมันงงแงนะ ก็เป็นน้องรุ่นเราเลยแหละ คืออยู่ปสองเอง
อินเจ็บขึ้นก่อนดิ
โอเค ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะ เพื่อจะ ไปหา พื้นที่สร้างบ้านให้กว้างๆแล้วก็ไปหาอะไรนะ เออเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ไปหาเหมืองลงเพื่อจะ
แม่หน่อย
หาอะไรต่างๆนานาลงมานะคะ ก็
ขอเล่นโทรศัพท์มาดิ
เอ่อ
หวานก็ขนมกูไปแล้วไง
โอ้ย
สองบาทเอง
เอ่อก็ตอนนี้เราหาเหมืองอยู่ มันไม่เจอเหมืองสักทีนะคะ ก็
มันให้ตังค์หนูแล้วไง
เดี๋ยวเรามานะคะ โอเคนะคะ ก็เดินทางต่อเลย อันนี้เมื่อกี้เราแบบแบบว่าเจอหินนะ คือเมื่อกี้เราที่เราต่อไปนี่เราไปหา ไปหาเหมืองมานะ ไม่เจอเหมืองเลย ก็ อุ๊ย ถ่าน อุ๊ย เจอถ่านก็รีบสิครับรออะไร โอเคเราก็ คือเราเจอถ่าน โอเค ก็เจอถ่าน คือเมื่อกี้เราไปหาเหมืองมาไม่เจอเหมืองนะ แล้วก็ไม่เจอถ่านด้วย แต่เราเดินมาตรงนี้เราเจอถ่านเฉยเลย ทำไมตอนหาไม่เจอวะ โอเคนะ ก็ขุดหินไปด้วยนะคะ จะได้แบบว่า เอาไว้สร้างอย่างนู้นอย่างนี้นะ โอเค ก็ขุดพวกนี้มันได้เลเวลเพิ่มด้วยนะ ก็แล้วแต่ บางคนอาจจะได้ไม่เออไม่ได้เพิ่มเพราะว่า บางอันมันอาจจะไม่ได้เพิ่มบางอันมันก็ได้เพิ่มนะแล้วแต่ โอเคไม่เอ่ยว่าเลเวลมันออกมา เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนยังไง ขึ้น โอเค ขึ้นมาแล้วอ้าย อุ้ยเหมืองอะ เหมือง อ้าว ทะลุเหรอ โอ้ยเมื่อไหร่จะเจอเหมืองสักที อุ้ยรู้สึกว่าแถวๆนี้เนี่ยจะต้องมีถ่านด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นหินอะ ก็ หาถ่านกันดีกว่านะคะ แล้วก็ เอาไปสร้างอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวอันนี้เรารีบขุดกัน เดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะได้ อุ้ย